สันต์กันทุกคนใครลองโทษทองไทย เพียงเดิมนาการข้าแกขอจงบันดาลให้นา
สวัสดีครับท่านผู้ฟังท่านผู้ชมครับสวัสดีครับท่านนายกครับ
สวัสดีครับ
อาจารย์เสริมครับ
ครับ
หน้าพี่กุลครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการที่นี่เมืองน่านมุมมองท้องถิ่นวันนี้ป้าการวันที่31พฤษภาคม 2554 วันนี้เป็นวันงดสูบบุหรี่โลกก็ขอต้อนรับทุกท่านและก็ขอเชิญชวนทุกท่าน ที่ตั้งใจว่า วันนี้จะเลิกสูบบุหรี่และก็ หลายๆคนบอกวันนี้พยายามจะลด บุหรี่ให้ได้ก็ขอส่งกำลังใจครับ บอกกล่าวหลอกหาเรื่องราวของเมืองน่านผ่านสถานีวิทยุ 94.75 เมกะเฮิรตซ์2 สวทน่านและก็เคเบิลทีวีท้องถิ่นรวมถึงอินเทอร์เน็ตไปถึงพี่น้องทั่วโลกครับ ฮับหูเรื่องราวข่าวสารของเมืองน่าน วันนี้เป็นวันพิเศษ ที่ได้เชิญท่านนายกนรินทร์ เหล่าอารยะนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดน่าน นะครับจัดเสริมลอวิดานประธาน สาขา สมาคมสภาผู้สูงอายุแห่งประเทศไทยในพระบรมราชินูปถัมภ์ สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีประจำจังหวัดน่านนะครับแล้วก็คุณพิกุลเฮงสนันกุล เลขา มานั่งคู่กันโครงการสืบสาน
ภูมิปัญญา
ภูมิปัญญา
ผู้สูงอายุ
ผู้สูงอายุครับที่
สู่ลูกหลาน
ครับสู่ลูกหลานจะมีกันพวกนี้ แต่ก่อนอื่นเรื่องราวต่างๆเหล่านี้นะครับเดี๋ยวสักคำหนึ่งพอดีมีเรื่องของการติดตามออกกวาดล้าง จับกุมเครือข่ายยาเสพติดและก็อาวุธปืนนะครับช่วงก่อนการเลือกตั้ง แต่ว่านี่ก็มี ชุดของ รองผู้บังคับการภูธรจังหวัดน่านนะครับท่าน วีระชัย บางเงินนะครับพร้อมกับ สารวัตรนิวัฒน์กันสอน สารวัตรณัฐกรดาวนั้นกับชุดสืบสวน กับชุดปราบปรามยาเสพติด ของ ภูธรจังหวัดน่านได้จับกุมตัวนายกีนะครับนายนพรัตน์ โอ้ <laughs> พอดีกำลัง ใจ ในอะไรไหม
เทคโนโลยีใหม่นะ
ก็เทคโนโลยีใหม่ต้องคลิกเองต้องงานต้องยากคนเดียวนะครับยับกลุ่มนายกีบ้านถึงตองนั่น นะครับกำลัง จื่อเปิดจื่อโอ้พอได้แล้วผมอยากประจ้างนะครับนายนพรัตน์นันทเสน อีใดโอ้อีใดครับนพรัตน์นันทเสน ยาบ้าซื้อกันแล้วก็ไปติดตาม ยับในบ้าน โดน2 รอบละตีเวียงสา ก็ฝากไว้ด้วย คดีนี้ทางรองผู้บังคับการภูธรจังหวัดน่าน จะได้ยึดทรัพย์นะครับติดตามยึดทรัพย์กันต่อไปก็ขอฝากทุกท่านไว้ด้วย อันใดบดีจะไปขยะกัน โดนหลายรอบนะครับนี่ครั้งที่3ละ ตัวเวียงสา2 รอบแต่ว่านี่ก็ส่งสภ.เรืองดำเนินคดีในข้อหามียาเสพติด นะครับ ไว้ในความครอบ ครองโดนยับไป และแหมแต่คืนนี้นะครับชุดของ สืบสวนของ อำเภอเมืองน่านนะครับนำทีมด้วยพันตำรวจเอกวิรชัยบางเงินนะครับรองผู้บังคับการพันตำรวจเอกสิทธิชัยธนันชัย ผู้กำกับท่าน รองชาตรีหทัยวัฒน์ท่านสารวัตร สมศักดิ์ที่คำและก็ร้อยตำรวจเอกพิชัยบางเมฆนำทีม ชุดสืบสวนสำนักงานจับกุม ละออนคนบ้านแหนปาค้าเนี่ยครับนาย เจตชดาสมบัติปัน อายุ30 ปี พกปืนไทยประดิษฐ์ มูจะพกไปหยังนะครับ .25 ผมกำลังได้หันนะครับ อาวุธปืนสั้นแบบไทยประดิษฐ์.25 มม เครื่องกระสุน จำนวน1 นัด ก็ตำรวจก็เข้าไปตรวจเพราะว่าช่วงนี้ก่อนการเลือกตั้งมีการระดมกวาดล้างก็เลยจับกุมตัวอ่ะก็ว่ากันไปเป็นข่าวเป็นข่าว จะไปพกครับ พกไม่ขีดไฟแช็กก็ยังแขวนพกขนมก็ยังแขวนนี่พกปืนพกยาบ้าเรียบร้อยครับขอบคุณเจ้าที่ตำรวจครับโดยเฉพาะท่านรองผู้บังคับการภูธรจังหวัดน่านพันตำรวจเอกวีระชัยบ้างเงินก็ขอฝากติดตามเรื่องราวต่างๆเหล่านี้ไว้ตัวว่าตำรวจต้องทำหน้าที่กันต่อไปครับอ่ะปิดเข้ามาสู่รายการ ของผู้สูงอายุ จะมีกิจกรรมวันพุธนี้ครับท่านนายกครับ
ครับผม
ความเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาจะได้ครับเจ๊ครับ
ครับก็วันพุธวันที่1มิถุนายน2554นี่ทาง สภาสาขาสภาผู้สูงอายุแห่งประเทศไทยจังหวัดน่าน โดยท่านอาจารย์เสริมรอวิดานเป็นนายกสมาคม ประธานสภาเนี่ยนะครับ กับหน้าพิกุลเนี่ย และคณะได้หารือกันกับ ทางคณะจัดงาน สืบสานภูมิปัญญา เป็นมีความ แนวทางเดิมก็คือผู้สูงอายุโดยส่วนใหญ่เนี่ยในอดีตเป็นคนก่อร่างสร้างเมืองเนาะเป็นคนที่
ครับ
รักษาบ้านรักษาเมืองแล้วก็ได้สร้าง บ่ว่าจะเป็นนวัตกรรมบ่ว่าจะเป็นการ สืบค้นภูมิปัญญาเดิมที่มีมาก่อนแล้วก็รักษา
ครับ
มาถึงปัจจุบัน ก็เปิ้นก็คิดว่าถ้าบ่เหี้ยอย่างแล้วเนี่ยมันก็จะหายไปรุ่นเฮานี่ละนะครับเพราะรุ่นเฮานี่มันปอหันอยู่ แล้วมันจะหายไปก็ต่อเมื่อว่าลูกหลานมาถามว่าเอ๊ะเรื่องดีๆที่เฮากำลังทำอยู่เนี่ย มันมีความเป็นหมายจะใดมันมีความหมายจะได้พ่อง รุ่นผู้สูงอายุปัจจุบันตอบได้ รุ่นเฮาก็จะเริ่มตอบบ่ได้ละ รุ่นหลานจะหายไปเลยเนาะบางทีจื้อพิธีก็จะบ่ฮู้ด้วยซ้ำไป <laughs> บ่ต้องถามว่ามันทำเพื่อหยังและมีความหมายจะใดเมื่อเปิ้นอู้กันปั๊บเนี่ยเปิ้นก็มีความเห็นว่าในเมื่อบรรพบุรุษเนี่ยได้สร้างมา
ครับ
ตะกี้อาจารย์เสริมมันก็เล่าให้ฟังว่ากว่าจะคิดค้นนะครับคิดค้นขึ้นมาปั๊บเนี่ยก็ต้องทำติดต่อกันหลายๆครั้ง เมื่อมันดีแล้วก็ถึง นำมาเป็นประเพณีเป็นวัฒนธรรมเลยเราปฏิบัติ ใหม่ๆเวลาปฏิบัติก็ฮู้ความหมายไปตัวคุณปุ้ยครับ เหมือนเขาเนี่ยบ่ค่อยถามความหมายเอากับรูปแบบพอละนี่นะ
เนี่ยไปเรื่อยๆ
เหมือนขึ้นเฮียนใหม่เนี่ยต้องยะนี่ต้องห้างก๋วยต้องนี่ไป <coughs> ทำพิธีอย่างเหมือนเขาบ่ถามละ หันเปิ้นเนี่ยเฮาเนี่ย
ซื้อนี่มานี่มาห้าวเลยจบ
ห้าวเลยซื้อมาจากกาดเลยนะ
เนี่ยยังกับถามนะครับเนาะ
มาถามละ
ถ้าถามว่าแล้วอันจะได้บัตรทองเนี่ยมาเก่าไปเนี่ยมา เนี่ยมากันจะนี่
ครับเหมือนเข้าบ่เดียวนี่ครับผู้ท่านผู้ฟังที่เคารพครับเมืองน่านเฮาเป็นเมืองที่มีจื่อเบิ่งก็จะถามว่าไปเมืองน่านมาแล้วยังเนี่ย กะปรากฏว่าคนข้างนอกก็เข้ามาบ้านเฮานักขึ้นสิ่งแรกที่เขาหันเฮาทำอยู่เนี่ยเขาหันเป็นเรื่องแปลกบ่เคยหัน เขาก็ถาม หมู่เฮาก็ตอบได้พ้องรุ่นเฮาที่ตอบอ๋อว่านี่มันขึ้นเต้าทั้งซีนี่ มันเนี่ยหมายถึงว่าจะได้เนาะเดี๋ยวแปะไปก่อนไปถามคนเฒ่าคนแก่ก่อนนี่คือผู้สูงอายุเปิ้นก็ตอบเฮาเมื่อเปิ้นตอบเฮาแล้วเนี่ยเฮาก็คิดว่าเอ๊ะถ้าเฮาบ่ให้เก็บมาบันทึกไว้เรียบเรียงไว้เนี่ย แล้วบ่เผยแพร่กับหมู่เฮาเนี่ยอนาคตจะหายไปนะ
ครับ
เพราะนั่นเป็นปีปั๊บผมในฐานะที่เป็นผู้แทนองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นขนาด ใหญ่นะเป็นองค์การมหาส่วนจังหวัดเนี่ย ซึ่งมีอำนาจหน้าที่เรื่องนี้อยู่ข้องนะครับในการสืบสาน ประเพณีวัฒนธรรมก็เลยมาเชิญชวนกันว่าถ้าเป็นไปได้นี่เราลองรวบรวมนี่นะครับรวบรวม จากผู้สูงอายุที่มีภูมิปัญญาด้านนี้และเปิ้นก็ ทำเป็นชีวิตประจำวันมีความชำนาญ เปิ้นมาแสดงออกแสดงอาจจะจากของจริงก็จากภาพบันทึกบ่ว่าจะภาพเคลื่อนไหวภาพนิ่ง เมื่อรวบรวมได้แล้วเนี่ยมันมาจัดแสดงเนี่ยก็จะเกิดประโยชน์อย่างยิ่งประกอบกับถ้าจัดแสดงได้ดีแล้วปั๊บเนี่ยเราอาจจะบันทึกไว้เอาไปเผยแพร่ในสถานศึกษานะครับซึ่งท่านผู้สูงอายุหลายๆท่านท่านก็พร้อมจะเสียสละเวลานะครับเพราะว่าประเดี๋ยวเนี่ย
ครับ
ทำงานในบ้านเมืองมานักแล้วเกษียณอยู่บ้านมาได้มันก็ง่อมมันก็เหงานะครับถ้ามาทำจีอีปั๊บเนี่ยเกิดประโยชน์ต่อสาธารณะแล้วเนี่ยตัวเองก็ยังบ่เหงาด้วยนะครับได้แลกเปลี่ยนได้ป้ากันปั๊บเนี่ยก็มีอารมณ์ดีๆมีจิตใจที่เบิกบาน
ครับ ครับ
ก็จะยะให้ เป็นประโยชน์ต่อร่างกายและจิตใจต่อไปก็เลยเกิดโครงการนี้ขึ้นครับชื่อโครงการว่าโครงการสืบสานภูมิปัญญาผู้สูงอายุสู่ลูกหลาน
อืม
นะครับประจำปี 2554 นะครับในวันที่ 1 มิถุนายน 2554 ที่ห้องประชุมจันลุ่มขององค์การบริหารส่วนจังหวัดอันนี้คือติมานะครับคุณปุ้ยครับเดี๋ยวรายละเอียดปั๊บอาจารย์เสริมครับหน้าพิกุลมันก็จะเล่าให้เราฟังต่อไปครับ
อ่า ท่านนายกครับ พอมีผู้สูงอายุเนี่ยแล้วก็อบจหันมาเป็นโครงการที่นี้ท่านผู้ฟังต้องบ่ได้ลืมว่าบัดนี้จะเสาะหายากมากแล้วเดี๋ยวนี้ ผมพอในตารางแล้วก็หันมีหลายๆอย่างเข้ามารวมกัน
ครับนี้
ได้นำเสนอท่าน ประธานได้ นำเสนออบจว่าถ้าจัดงานใหญ่นี่ต้อง ถ้าของเขาคงจะบ่ไหวต้องมีหน่วยงานที่สนับสนุนเพื่อจัดกิจกรรมต่างๆเหล่านี้
เป็นหน่วยงานกัลยาณมิตรนะครับประเดี๋ยวนี้เปิ้นบ่นิยมจัดงานคนเดียวเนาะมันง่อม
อ่า <laughs>
เปิ้นต้องบูรณาการกันช่วยกันใครชำนาญเรื่องไหนเนี่ยไปนะ
ครับ
ร้อยเครือข่ายแล้วมานำเสนอถ้าเกิดได้ผลก็เลยมาออกรายการของปุ้ยว่าถ้าเกิดพี่น้องประชาชนคนเมืองน่านเนี่ยอยากฮู้อยากหันไปแอวไปชมเป็นการให้กำลังใจตัวครับ
อ่าครับ
แล้วถ้าเกิดเขาเก่าถูกที่คันปั๊บเขาอาจจะพัฒนาโครงการให้ดีขึ้นเรื่อยๆมีการจัดเก็บเป็นซื้อเป็นอย่างไรกระจายไปกับลูกหลานเพราะลูกหลานเขาหลายคนหลายท่านเนี่ยมีความชำนาญมีความสวรรค์ด้านนี้คือเกิดมาแล้วมันเกิดมาเพื่อการนี้โดยเฉพาะแต่บักก็เราบ่มีโอกาส บ่มีโอกาสได้ปะคนเฒ่าคนแก่ตี้ได้ทำเรื่องนี้โดยเฉพาะ ก็ห่างหายกั๋นไปเหียนะครับ เพราะนั้นเนี่ยนะครับ ยกตัวอย่างเช่น มีก๋านขึ้นเต้าตังสี่ เครื่องบวงสรวงเสาหลักเมืองน่าน เอามาแสดงนะครับ ก๋านบายศรีสู่ขวัญนะครับ ก๋านขับลื้อ ก๋านตี๋พิของอันอำเภอเฉลิมพระเกียรตินี่ก็มาแสดงหลายอย่างครับคุณปุ้ย ก็ผมว่าจะหื้อมอดต้องไปผ่อ แต่ก่อนไปผ่อนี่เดี๋ยวฟังอาจารย์เสริมเล่าให้คุณดูเล่าฟังเป๋นตั๋วอย่างก่อน
<laughs> ไปดูกั๋น ครับผม เชิญครับอาจารย์ครับ
ครับ ก็ก่อนอื่นก็ต้องขอ